วันนี้จะมานำเสนอสื่อการเรียนรู้การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบ ในรายวิชาการบัญชีอุตสาหกรรม ความหมายและประเภทของวัตถุดิบวัตถุดิบ Material หมายถึงส่วนผสมหรือส่วนประกอบสำคัญในการผลิตที่จะถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปต้นทุนวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต สินค้าแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. วัตถุดิบทางตรง Direct Material 2. วัตถุดิบทางอ้อม Indirect Material การรับจ่ายวัตถุดิบ 1. การขอซื้อวัตถุดิบ เมื่อปริมาณวัตถุดิบลดลงถึงระดับที่กำหนด จุดสั่งซื้อ แผนกคลังวัตถุดิบจะออกใบขอซื้อ Purchase Requisition 3 ฉบับได้แก่ ฉบับที่ 1 ส่งให้แผนกจัดซื้อ ฉบับที่ 2 ส่งให้แผนกบัญชี ฉบับที่ 3 เก็บไว้ที่แผนกคลังวัตถุดิบเป็นหลักฐาน 2. การจัดซื้อเมื่อแผนกจัดซื้อได้รับใบขอซื้อจากแผนกคลังสินค้าจะนำเสนอเพื่อขออนุมัติจากผู้มีอำนาจ หากไม่ได้รับอนุมัติจะส่งเรื่องคืนแผนกคลังสินค้า เพื่อทบทวนหากได้รับอนุมัติจะติดต่อกับผู้ขายหลาย ๆ ราย เพื่อให้เสนอราคาและจัดทาเอกสารคือใบสั่งซื้อ Purchase Order PO ขึ้น 5 ฉบับ โดย ฉบับที่ 1 ส่งให้ผู้ขาย ต้นฉบับ ฉบับที่ 2 ส่งให้แผนกบัญชี สำเนา ฉบับที่ 3 ส่งให้แผนกรับสินค้า สำเนา ฉบับที่ 4 ส่งให้แผนกคลังสินค้า สำเนา ฉบับที่ 5 เก็บไว้เป็นหลักฐาน สำเนา 3. การตรวจรับวัตถุดิบเมื่อแผนกตรวจรับสินค้าได้รับวัตถุดิบ จะตรวจสอบกับใบขอซื้อที่ได้รับจากแผนกจัดซื้อในเรื่องของคุณภาพ ราคาและปริมาณเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจะจัดทาเอกสารคือ ใบรายงานการรับของ Receiving Report RR ขึ้น 5 ฉบับ โดย ฉบับที่ 1 ส่งให้ผู้ขาย สำเนา ฉบับที่ 2 ส่งให้แผนกคลังสินค้า สำเนา พร้อมวัตถุดิบ ฉบับที่ 3 ส่งให้แผนกจัดซื้อ สำเนา ฉบับที่ 4 ส่งให้แผนกบัญชี สำเนา ฉบับที่ 5 เก็บไว้เป็นหลักฐาน ต้นฉบับ 4. การเก็บรักษาวัตถุดิบเป็นหน้าที่โดยตรงของแผนกเก็บรักษาวัตถุดิบ แผนกนี้ มีหน้าที่รับผิดชอบควบคุมมิให้วัตถุดิบสูญหายเนื่องจากการทุจริต เก็บรักษาวัตถุดิบให้เหมาะสมและอำนวยความสะดวกในการเบิกจ่ายวัตถุดิบให้แผนกผลิต ในการควบคุมวัตถุดิบแผนกเก็บรักษาวัตถุดิบควรทำบัตรวัตถุดิบ Raw Material Card ขึ้นใช้สำหรับวัตถุดิบแต่ละชนิด เพื่อจดบันทึกยอดวัตถุดิบแต่ละชนิดว่ารับมาเมื่อใด จำนวนเท่าใด จ่ายไปเท่าใดและคงเหลืออยู่เท่าใด ถ้าวัตถุดิบมีจำนวนลดน้อยลงถึงจุดสั่งซื้อ ต้องออกใบขอซื้อให้แผนกซื้อจัดการซื้อต่อไป 5. การเบิกวัตถุดิบไปใช้ในการผลิตการเบิกวัตถุดิบเมื่อแผนกผลิตหรือแผนกงานใด ๆ แจ้งความต้องการใช้วัตถุดิบมายังแผนกคลังสินค้า แผนกคลังสินค้าจะจัดเตรียมวัตถุดิบตามที่ขอเบิกพร้อมกับจัดทาเอกสาร คือใบเบิกวัตถุดิบขึ้น 3 ฉบับ โดย ฉบับที่ 1 ส่งให้แผนกบัญชี ต้นฉบับ ฉบับที่ 2 ส่งให้แผนกผลิต สำเนา พร้อมวัตถุดิบ ฉบับที่ 3 เก็บไว้เป็นหลักฐาน สำเนา นี่คือตัวอย่างใบขอซื้อ ตัวอย่างใบสั่งซื้อ ตัวอย่างใบรายงานการรับของ และตัวอย่างบัตรวัตถุดิบ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบมีหลักการบันทึกบัญชี 2 วิธีคือ 1. การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบตามวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวด Periodic Inventory Method การบันทึกแบบสิ้นงวดจะบันทึกวัตถุดิบเฉพาะตอนต้นงวดและปลายงวดระหว่างงวดจะไม่บันทึกรายการในบัญชีวัตถุดิบโดยตรง รายการซื้อวัตถุดิบส่งคืนและส่วนลดรับจะบันทึกแยกต่างหาก ส่วนการเบิกวัตถุดิบจะไม่บันทึก จนกว่าจะถึงปลายงวดที่ต้องตรวจนับและตีราคาวัตถุดิบคงเหลือ 2. การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบตามวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่อง Perpetual Inventory Method การบันทึกบัญชีตามวิธีนี้ผู้ทำบัญชีจะเปิดบัญชีวัตถุดิบขึ้นเป็นบัญชี ประเภทสินทรัพย์เพื่อใช้บันทึกรายการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับวัตถุดิบ รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการซื้อเป็นต้นว่า ซื้อวัตถุดิบค่าขนส่งเข้าส่งคืนวัตถุดิบส่วนลดรับ และเมื่อมีการเบิกวัตถุดิบไปใช้จะบันทึกจำนวนวัตถุดิบที่เบิกไปและบันทึกสินค้าระหว่างผลิต เมื่อต้องการทราบว่ากิจการมียอดวัตถุดิบคงเหลือสิ้นงวดเป็นจำนวนเท่าใด กิจการสามารถทราบได้ทันทีจากยอดคงเหลือที่ปรากฏในบัญชีวัตถุดิบนั่นเอง นี่คือตัวอย่างวิธีการบันทึกบัญชี และนี่คือการคำนวณหาวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต และสุดท้ายนี้คือการสรุป วัตถุดิบเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของต้นทุนการผลิต ดังนั้นจึงต้องมีการควบคุมการรับจ่ายวัตถุดิบให้รัดกุม เหมาะสมเพื่อมิให้เกิดการทุจริตสูญหายหรือชำรุดโดยเริ่มตั้งแต่การขอซื้อการสั่งซื้อการรับวัตถุดิบการเก็บรักษาวัตถุดิบและการเบิกวัตถุดิบไปใช้ในการผลิตการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบมี 2 วิธี คือการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบตามวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวด Periodic Inventory Method และการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบตามวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่อง Perpetual Inventory Method ถ้ากิจการใช้วิธีบันทึกบัญชีวัตถุดิบตามวิธีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวด เมื่อต้องการทราบวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิตจะต้องทำการตรวจนับและตีราคาวัตถุดิบคงเหลือในวันสิ้นงวดบัญชี แล้วนำยอดวัตถุดิบคงเหลือสิ้นงวดนั้นไปหักออกจากยอดรวมของวัตถุดิบคงเหลือต้นงวดและซื้อวัตถุดิบสุทธิระหว่างรวดจะได้ยอดวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต แต่ถ้ากิจการใช้วิธีบันทึกบัญชีวัตถุดิบตามวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่อง เมื่อมีการเบิกวัตถุดิบไปใช้ในการผลิตจะบันทึกบัญชีโดยเครดิตบัญชีงานระหว่างทำและเครดิตบัญชีวัตถุดิบ ดังนั้นจำนวนวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิตก็คือยอดของวัตถุดิบที่ลดลงนั่นเอง จึงไม่ต้องคำนวณหาวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต และนี่คือคำศัพท์น่ารู้นะคะ นักเรียน วันนี้พี่ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ